จิมมี่เผลอทำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตกลงไปบนโมเดลแผนที่จำลอง โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ในวินาทีนั้นเองเส้นบะหมี่เหล่านั้นกลับกลายเป็นของขวัญจากฟากฟ้าที่ร่วงหล่นลงมากลางเมืองโบราณขนาดจิ๋ว เหล่าชาวเมืองต่างพากันตกตะลึงที่เห็นบะหมี่ร่วงลงมาจากท้องฟ้าหญิงสาวคนหนึ่งได้กลิ่นหอมฟุ้งแล้ว ตะโกนขึ้นมาด้วยความดีใจว่านี่มัน บะหมี่นี่นา เพราะพวกเขาต้องอดอยากกันมานานถึง3 ปีองค์ราชินี จึงสั่งให้รีบนำบะหมี่เหล่านั้นไปปรุงสุกเพื่อแจกจ่ายให้ราษฎรทันที กลิ่นหอมกรุ่นของบะหมี่แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมือง ซึ่งไม่เคยมีใครได้ลิ้มลองรสชาติที่วิเศษขนาดนี้มาก่อนจิมมี่ที่เฝ้าดูอยู่รู้สึกตื่นเต้นมากเขา จึงตัดสินใจเทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีทั้งหมดลงไปในแผนที่จำลองนั้น เมื่อบะหมี่กองมหึมาร่วงลงมาองค์ราชินี และชาวเมืองต่างพากันคุกเข่าขอบคุณเทพเจ้า ที่ประทานพรมาให้แต่ความจริงแล้ว จิมมี่ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหนเขาเคยเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ ที่ถูกคนใส่สว่างยาพิษจนดวงวิญญาณหลุดมาเกิดใหม่ในโลกปัจจุบัน ขณะที่จิมมี่มองแผนที่ต่อเขาก็สังเกตเห็นความวุ่นวาย ที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อกองทัพศัตรูประชิดประตูเมืองจนชาวเมืองขวัญผวาจิมมี่ จึงตัดสินใจที่จะยื่นมือเข้าช่วยองค์ราชินี เพื่อกำจัดศัตรูให้สิ้นซาก